vivo V หกสิบ บน Origin OS หก ต่างจาก FunTouch OS สิบห้า ยังไงบ้าง มาดูกัน พามาดูตั้งแต่ความลื่นไหลกันก่อนเลย บอกเลยว่าชาว Origin OS หก เนี่ย จะรู้สึกถึงความลื่นไหลของการใช้งานมากกว่า FunTouch OS แน่นอน ยิ่งการเปลี่ยนแอนิเมชันในแต่ละฉากคือ smooth สุดๆ เรื่องหน้าจอล็อกปุ่มตัวเลขก็ต่างกันแล้ว ใน Origin OS หก เนี่ยจะดูสวยงาม มีมิติมากขึ้นด้วยสีแบบโปร่งแสง อ่านง่าย เวลากดเนี่ยก็จะมีแสงสว่างขึ้นมาด้วย ต่างจาก FunTouch OS ที่ดูเป็นตัวเลขเรียบๆ จริง ๆ แค่นี้เนี่ยก็ดูน่าใช้มากขึ้นแล้ว แล้วนาฬิกาเนี่ยก็ปรับแต่งได้อิสระกว่าเดิมด้วย ยืดขึ้นลงได้ตามนี้ด้วย ส่วนการตกแต่งบน FunTouch OS เนี่ยจะน้อยกว่าชัดเจนเลย แล้วตัวเลือกนะก็จะไม่ได้ดูมีมิติเท่าของ Origin เลย มาดูการใช้งานภายในเครื่องกันต่อ เดี๋ยวเรื่องของกล้องเนี่ยก็ยังถ่ายได้สวยงามตามสไตล์ของ vivo V หกสิบ มีลูกเล่นเยอะ และการประมวลผลที่รวดเร็วขึ้นเล็กน้อยด้วยครับ อีกอย่างเนี่ยจะเห็นความแตกต่างของเรื่อง ยู ไอ ที่ไอคอน และหน้าต่างตั้งค่าด่วน และการแจ้งเตือนเนี่ยที่แยกเป็นคนละหน้า ต่างจาก Funtouch ที่รวมไว้หน้าเดียวกันเลย หรือจะเป็นการปรับแต่งหน้าจอหลักที่ทำได้ยืดหยุ่นกว่าเดิม อย่างโฟลเดอร์บน Origin OS หก เนี่ยสามารถยืดหดได้แค่กดที่มุมเลย และ Origin OS หก เนี่ยก็มี Origin Island ด้วยนะ เป็นเกาะที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น จะลากไฟล์ รูปภาพ หรือข้อความก็จะมีทางลัดแสดงขึ้นมาเป็นเกาะให้ส่งไปยังแอปต่างๆ ได้ง่ายกว่าเดิม ใครที่ลองใช้งานแล้วเนี่ยไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบอะไรกัน